แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบันทึกวิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับช่องคาอัปเดตในภาษาไทย โดยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อและไม่มีหมายเหตุเป็นเนื้อหารีวิวรอเรือถอถุง 2026 นิสสัน GT-R พร้อมคำต้อนรับช่องตอนต้นและเชิญชวนให้กดติดตามในตอนท้าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตช่องที่พร้อมนำเสนอข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดตำนานแห่งโลกความเร็วที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาของนิสสัน GT-R รุ่นปี 2026 รถสปอร์ตระดับตำนานที่ยกระดับสมรรถนะขึ้นอีกขั้นและยังคงเอกลักษณ์ความดุดัน ความแม่นยำและความทรงพลังในทุกมิติรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมรรถนะรูปลักษณ์เทคโนโลยีหรือระบบความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ GT-R 2026 ที่มีการปรับโฉมใหม่แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตจากญี่ปุ่นไว้อย่างชัดเจน เส้นสายของตัวถังมีความเฉียบคม เสริมความลู่ลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายอากาศ กระจังหน้าแบบ V-Motion ถูกออกแบบใหม่ให้ดุดันยิ่งขึ้น โดยมีการเพิ่มช่องดักลมที่ช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์และเบรก ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่บางเฉียบพร้อมเทคโนโลยี Matrix LED ที่ปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายทรงกลมคู่แบบเอกลักษณ์ของ GT-R ที่ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นพร้อมเส้นไฟ LED คมชัดกันชนหลังดีไซน์ใหม่พร้อม diffuser ขนาดใหญ่เพิ่มแรงกดท้ายเพื่อความมั่นคงในความเร็วสูง ท่อไอเสียแบบไทเทเนียม 4 ท่อเรียงคู่ที่สร้างเสียงคำรามที่เร้าใจ ชุดล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ที่เบาแต่แข็งแกร่งพร้อมยางสมรรถนะสูงที่ให้การเกาะถนนดีที่สุดในการขับขี่ทุกสภาพพื้นผิว ในส่วนของห้องโดยสาร GT-R 2026 ยังคงเน้นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ต คอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและใช้งานง่าย วัสดุภายในเลือกใช้หนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแป้น paddle shift ที่ตอบสนองฉับไวเบาะนั่งแบบ bucket seat ปรับไฟฟ้ารองรับสรีระของผู้ขับขี่แม้ในการขับขี่ด้วยความเร็วสูง หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลชัดเจน และเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางแบบเรียลไทม์และระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect เวอร์ชันใหม่ที่สามารถสั่งการฟังก์ชันบางอย่างจากสมาร์ทโฟนได้ หนึ่งในจุดเด่นของ GT-R 2026 คือขุมพลัง V6 ขนาด 3.8 ลิตร twin turbocharged ที่ถูกพัฒนาให้มีกำลังสูงสุดมากกว่า 600 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 2.7 วินาทีระบบส่งกำลังแบบเกียร์ dual clutch 6 สปีดปรับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ให้แม่นยำและเร็วขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ ATTESA ETS ที่สามารถกระจายแรงขับเคลื่อนไปยังล้อหน้าและหลังอย่างเหมาะสมตามสภาพถนน ช่วยเพิ่มการเกาะถนนและความเสถียรในการเข้าโค้งหรือขับในสภาพฝนตก ช่วงล่างของ GTR รุ่นใหม่นี้ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ ซึ่งผู้ขับสามารถเลือกได้ระหว่างโหมด Comfort Normal Sport และ R Mode ที่เหมาะสำหรับการขับในสนามแข่ง พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำสูงให้การควบคุมที่ดีเยี่ยม แม้ในความเร็วสูงระบบเบรกสมรรถนะสูงจาก Brembo ที่ใช้จานเบรกเซรามิกช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใน GTR 2026 ยังได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นระบบ Launch Control เวอร์ชันใหม่ที่ช่วยให้สามารถออกตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมเสถียรภาพ VDC ระบบควบคุมแรงบิด Torque Vectoring และระบบควบคุมการยึดเกาะ Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ตามต้องการ ด้านความปลอดภัย GTR 2026 ก็มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอย ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังเสริมแรงเพื่อรองรับแรงกระแทกได้ดี และยังมีระบบแจ้งเตือนผู้ขับให้หยุดพักหากตรวจพบอาการเหนื่อยล้า ระบบเสียงภายในรถเลือกใช้ของ Bose รุ่นใหม่ที่ให้เสียงใสชัดลึกพร้อมลำโพงถึง 11 จุดวางตำแหน่งอย่างลงตัวทั่วห้องโดยสาร เสริมด้วยระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การฟังเพลงหรือสนทนาในห้องโดยสารเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านการเชื่อมต่อนิสสัน GTR รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ OTA ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์รถผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทันที รวมถึงฟังก์ชันควบคุมสภาพอากาศแบบแยกซ้ายขวา ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล ระบบล็อกปลดล็อกอัจฉริยะและระบบกล้องบันทึกเหตุการณ์แบบ built-in ที่บันทึกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ GTR ก็ยังมีการจัดการพลังงานที่ดีสามารถปรับโหมดการขับให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเมื่อใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ลดความเร้าใจในการขับขี่ และยังรองรับมาตรฐานไอเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น จากทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้นิสสัน GTR 2026 เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านการออกแบบ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หลงใหลความเร็ว หรือผู้ที่ต้องการรถที่มีภาพลักษณ์และสมรรถนะระดับ High-end GTR คันนี้คือคำตอบที่ใช่ หากคุณชื่นชอบข้อมูลและรีวิวรถแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่จากทุกมุมโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ